ยายฟัดเห็นโฆษณาเข้าคลิปเร็วของแม่อ้อนะ ใก้จะฟานแล้ว มันจะใก้ฟานแล้ว ยายฟัดเห็นยายฟัดหลับละหมู่ ยายฟัดก็ว่าจะลงจากไร่แล้วเนาะ กิ๋นกับแก๋งป๋า เจ้า เป๋นดอกหญ้าในป่าปูน ก่ำลังเลื่อนรอเธอเนาะ สวัสดีเจ้า หลับแล้ว จะอยู่แต๊เนาะ ไปจะอยู่เนาะ จิ้งหรีดฮ้องเสียงดังขนาดเลย จิกกุง จิกกุง กิ๋นข้าวแลงกับหยังเจ้า คุณตุ้ยขายของหมดแล้วเนาะเจ้าเนาะ ขายข้าวมันไก่ ขายหมด ขาย ยายหลง ยายหลง สวัสดีคุณสนาม ยายฟัดพูดผิดเนาะ คุณสนั่น วันนี้ทำอะไรเจ้า วันนี้ขึ้นล่อง ขึ้นล่องเตียวเจ้า ยายฟัดเข้าไปดูต๋ามดอก กำลังแรงใจ๋หื้อกั๋นและกั๋นไปเนาะ เสียงจิ้งหรีดฮ้อง ยายหลง ยายหลง สวัสดีคุณสนาน อย่าฟัดพูดผิดเนาะ คุณสนั่น จี้หล่น จี้หล่นน่ะยุง สวัสดีแม่หลงค่ะ น้องโชติกา สวัสดีแม่หลง เปิ้นละ นั่งรอเฟียนๆ อยู่เจ้า นั่งรอเฟียนๆ อยู่ ตลกมากเลย สวัสดีทักทายเฟียนๆ ชาวครีเอเตอร์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเฟียนเฟซทุกๆ ท่านเจ้า ยายหลงปลูกเสร็จแล้วมะนาว โอเค น้องจันฟินทักทายกับคนบ้านใหม่เนาะ ยายหลงสวัสดีคุณดอกหญ้าเจ้า ครับ คนบ้านใหม่เจ้า คนบ้านใหม่ใจเกินร้อย คุณสุรีทักทายทุกๆ คนเจ้า แม่ซ้อยมาแล้ว แม่ซ้อย สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีเจ้า เห็นดู 33 นาทีเนาะ แม่อ้อลงไลฟ์เลย เปิ้นเอาโคมาป้ายให้แล้ว คงจะอีกไม่นานเนาะ ไฟสายไฟหม้อแบตไว้ อันก็บ่เห็นชัดนะเจ้าเนาะ เจ้า เฮงๆ ปังๆ เด้อเจ้าคุณตุ้ย ปี้ไอ้ก็บอกให้ตัด ตัด ตัด ปี้ฟัดก็กั๋วเป๋นคลิปเก่า เจ้า ฟืนมาสองสามรุ่นมาไว้ดังไฟเนาะเจ้าเนาะ มาไว้ดังไฟ โอ้ ตู้ก็ยังอยู่ในมุ้งเลย อ้อเนาะ ขอมะขามแม่อ้อเนาะ คนบ้านใหม่ มากิ๋นแก้กั๋นหลับเนาะ เห็นแม่อ้อกิ๋นมะขาม โอ้ มีสี่คนเนาะ สามคน สี่คนเจ้า มาสามคนสี่คนแม่อ้อ คุณสุรีเปิ้นผ่านแล้ว เปิ้นได้ตั้งค่าหมดแล้วเจ้า คุณสุรี ไปอุ้มเอามา ไปฟัดไปอุ้มเอาหัวตูบมาไว้บ้านมามัดเลย คุณสนั่นบอกว่าซื้อใหม่ยายหลง คุณสนั่นบอกยายหลงซื้อใหม่ เจ้า ขอบคุณเจ้า โมะแป้งเปิดไฟเอา แม่ซ้อย แม่ซ้อย แม่ซ้อยนี่ใส่ชุดสวยเนาะ ชุดสวยขนาดเลย คุณสนั่นถามยายหลงเนาะ ปลูกมะนาวเสร็จหรือยัง <laughs> แม่ฟ้าจะไปจ้วยเก็บเด้อยายหลง วันนี้ก็เงียบกริบเลยเจ้า วันนี้เงียบกริบเลยเพื่อนๆ หลับกั๋นหมดหรือยัง เจ้า ยายฟัดไปดู ยายฟัดก็ตัดอยู่เนาะ เป๋นบางครั้ง บางครั้งก็ขี้คร้านตัด ขี้คร้านตัดก็เลยทำใหม่ ดิบขายดีนะเจ้าเด้อ ขายเทน้ำเทท่าเจ้า ยายฟัดก็ขอขอบคุณมากมายเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังแรงใจ๋ให้ทุกๆ คนเลย